ขึ้นชื่อว่า Doll Monster ก็เป็นมอนสเตอร์สายตุ๊กตาสินะ แต่ถามจริงเป็นตุ๊กตาต้องน่ารักขนาดนี้ปะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมีมอนสเตอร์ตัวนี้ครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Princess Cologne นะครับมอนสเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นมอนสเตอร์ที่มีบทบาทอยู่ในของภาคเซอัลเนาะอารมณ์เหมือนเป็นมาสคอตของฮาร์ดแลนด์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวมาสคอตตัวนี้อยู่ในอนิเมะแล้วก็ด้วยนะครับแต่ว่าในฐานะการ์ดทางการมันก็มีตัวตนออกมาแล้วครับผมซึ่งตัวของ Princess Cologne นะครับก็จะมีการ์ดที่เชื่อมโยงได้กับหลายๆใบอยู่เหมือนกันครับผมวันนี้ก็ลองหยิบยกๆนะครับการ์ดของตัว Princess Cologne เองด้วยแล้วก็การ์ดที่เกี่ยวข้องกับเขาทั้งหมดเนี่ยรวมๆในคลิปนี้ก็จะมี7ใบนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาไล่เรียงกันว่ามอนสเตอร์ตุ๊กตาเหล่านี้ที่มันดูมีการเชื่อมโยงดูแล้วเหมือนจะมี story ของพวกมันเป็นบ้านตุ๊กตาอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอะไรบ้างก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผมเริ่มไล่เรียงกันไปจากมอนสเตอร์ตัวแรกนะครับผมมอนสเตอร์ตัวนี้มีชื่อว่ากล่องของเล่นครับผมกล่องของเล่นเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล1พลังโจมตีป้องกัน0นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้ามันถูกทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่ปุ๊บเอฟเฟกต์ทำงานโดยที่ว่าเลือกมอนสเตอร์ธรรมดา2ตัวที่มีพลังโจมตีป้องกัน0นะครับเลือกจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษโดยที่ว่ามอนสเตอร์2ตัวนั้นจะต้องไม่ใช่ตัวชื่อซ้ำกันนะครับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับก็คือมันจะไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro ได้และก็ใน End Phase ของเรามันก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยครับซึ่งถ้าดูทรงแล้วนะครับผมการที่บอกเมื่อกี้ว่า Princess Cologne เนี่ยเขาเป็นมอนสเตอร์ที่มีบทบาทอยู่ในของภาคเซอัลนะครับคือเหมือนกับว่าการ์ดใบนี้มันก็ผูกมาแล้วนะว่าเอาไปเล่นในแง่ของการอัญเชิญ Exceed ไม่ใช่ synchro นะถึงกับต้องมีเอฟเฟกต์เขียนกำกับไว้ครับคิดดูซึ่งมอนสเตอร์ธรรมดา2ตัวที่มีพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับก็อาจจะเข้าข่ายมอนสเตอร์2ตัวที่จะเล่าจากนี้ครับผมตัวแรก Doll Monster Girl จังครับผม Doll Monster Girl จังเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล4พลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับการ์ดใบนี้เป็นมอนสเตอร์ธรรมดานะครับผมมันก็จะมี text card ของมันเขียนไว้แค่ว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่บ้านของเราโดยที่บ้านของเขาก็จะมีปู่เดเมโตแล้วก็มีโคโลนจังที่คอยต้อนรับทุกคนให้เข้ามาสนุกสนานในบ้านหลังนี้อ่ะจบครับผมอันนี้ก็เป็นคำบรรยายใน text card การ์ดเหลืองเท่านั้นเองครับและทีนี้มี Doll Monster อีกตัวหนึ่งครับผม Doll Monster คุมัจิครับผม Doll Monster คุมัจิเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุลมเผ่าสัตว์ป่าเลเวล4พลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับซึ่งไอ้คุมัจินะครับผมคุมะมันแปลว่าหมีนะครับน่าจะเป็นการแบบว่าเรียกสไตล์ชื่อหมีให้ดูน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ในฐานะเป็นมอนสเตอร์ธรรมดา text card ของมันเขียนเหมือนเป็นประโยคบรรยายตัวมันเองนะครับว่า มันเป็นมอนสเตอร์ที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะต้องบาดเจ็บหรือเสียหายอะไร เพราะว่ามีคุณปู่เดเมโตที่คอยจะรักษาซ่อมแซมพวกเราให้กลับมาเป็นปกติได้เสมอ โดยที่ก็ 2 ใบแล้วนะครับ มีการพูดถึงคุณปู่เดเมโตนะ คุณปู่เดเมโตนะครับ ก็จะเป็นมอนสเตอร์ตัวนี้ครับผม ปู่เดเมโตมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล1พลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับ ปู่เดเมโตนะครับผมเป็นมอนสเตอร์ที่มี2เอฟเฟกต์ดังนี้ครับ โดยแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงทีละครั้งนะ เอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ชื่อ Princess Cologne อยู่บน field ของเรานะครับผมเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของ Princess Cologne 1 ใบออกไป แล้วก็เลือกมอนสเตอร์ธรรมดาพลังโจมตีป้องกัน0 1 หรือ 2 ตัวจากสุสานของเรานะครับ แล้วทีนี้อัญเชิญลงไปบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษ โดยที่ว่าการอัญเชิญครั้งนี้ให้มอนสเตอร์ตัวนั้นนับว่าเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดแล้วก็เลเวล8ด้วยนะครับซึ่งการแบบเพิ่มเลเวลมันก็ไม่ได้เพิ่ม status อะไรอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือไว้เพื่ออัญเชิญ Exceed ได้นั่นแหละครับ และทีนี้เอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ Exceed ของเรามีวัตถุดิบ Exceed เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาอยู่นะครับผมแล้วทีนี้มีการถอดวัตถุดิบ Exceed เพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ปั๊บเอฟเฟกต์ของคุณปู่เดเมโตคนนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Exceed 1ตัวที่ใช้งานเอฟเฟกต์นั้น แล้วก็เลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับเป็นมอนสเตอร์ของเรา 1 ตัวมอนสเตอร์ของอีกฝ่าย 1 ตัวอย่างนี้เนาะและหลังจากนั้นทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่าย แล้วทีนี้มอนสเตอร์ Exceed ตัวของเราที่เราเลือกนั้นมี rank เท่าไหร่นะครับก็เอา rank คูณ 300 แล้วก็มอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับซึ่งพอมีมอนสเตอร์เอฟเฟกต์จากคุณปู่เดเมโตคนนี้นะครับก็ทำให้เอฟเฟกต์ของมันดูแบบมีความแพรวๆเนาะสามารถมอบความเสียหายทำลายการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งได้ แต่ก็ยังมีเงื่อนไขการพูดแบบผูกกับมอนสเตอร์ธรรมดาอะไรแบบนี้อยู่ด้วยนะครับและการ์ดใบต่อมานางเอกของคลิปนี้เลยครับผม Princess Cologne ครับ Princess Cologne เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่า fairy rank 4 พลังโจมตี 500 ป้องกัน 2,200 นะครับ โดยการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 2 ตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะครับ โดยที่ว่าการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญ Exceed มันลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะเลือกการ์ดมอนสเตอร์กล่องของเล่น 1 ใบจากสุสานของเรา เอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษนะครับ เจ้ากล่องของเล่นหรือก็คือชื่อภาษาอังกฤษว่า Box of Friends ตัวนั้นเนาะก็เป็นตัวแรกที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้แหละครับเอฟเฟกก็ยังแบบโยงกลับไปได้นะ แล้วทีนี้เอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเรามีมอนสเตอร์ตัวอื่นอยู่บน field ของเราอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกหรือประกาศโจมตีเล็งมายัง Princess Cologne ได้ ประมาณว่าถ้าจะโจมตีหรือถ้าจะใช้งานเอฟเฟกเล็งเป้าก็ต้องเล็งไปยังมอนสเตอร์ตัวอื่นของเราก่อนนั่นเองครับและเอฟเฟกต่อมาของ Princess Cologne ถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ธรรมดาที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราถูกเอฟเฟกของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้ลงสุสานไปเมื่อไหร่เราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ออกไปได้ 1 ใบ แล้วก็เลือกมอนสเตอร์ธรรมดา 1 ตัวจากใน deck หรือจากสุสานของเราอัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นมอนสเตอร์ทั้ง 5 ตัวนะครับผมที่ อยู่ในความเชื่อมโยงของเจ้า Princess Cologne นะครับมีแบบว่า Doll Monster มีกล่องของเล่น มีคุณปู่เดเมโตอะไรพวกนี้นะครับเป็นกิมมิคที่ดีงามเนาะแต่ว่ายังมีการ์ดเวทมนต์อีก2ใบครับผมเอฟเฟกก็จะเชื่อมโยงกับเจ้าพวกตุ๊กตาเหล่านี้ได้เช่นกันเริ่มที่การ์ดใบแรกใบนี้ครับผมการ์ดเวทมนต์ที่ชื่อว่าความสุขของตุ๊กตาครับผมความสุขของตุ๊กตาเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้มีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับเมื่อเรามีการเปิดใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จแล้วให้เราเลือกคุณปู่เดเมโตหรือกล่องของเล่น 1 ตัวจากใน deck เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้นะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือว่าถ้าตราบใดที่บน field ของเรามี Princess Cologne อยู่ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเลือกมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีหรือพลังป้องกันเป็นศูนย์เนี่ยเป็นเป้าโจมตีได้ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสอดคล้องกับเจ้า Doll Monster ที่พลังโจมตีกับพลังป้องกันเป็นศูนย์ทั้งคู่เลยใช่ไหมอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่สามารถเลือกมอนสเตอร์เหล่านั้นโจมตีได้อันนี้ถือว่าเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องที่มีเอฟเฟกต์การปกป้องมอนสเตอร์ดีงามโคตรๆเลยครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่3นะครับ turn ละครั้งเลือกทำลายมอนสเตอร์บน field หรือบนมือของเราไป 1 ตัว หลังจากนั้นให้เอาการ์ด Doll Monster 1ใบจากใน deck ส่งลงสุสานแล้วใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัว Xyz เท่านั้นนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้ใบสุดท้ายแล้วครับผมบ้านตุ๊กตาครับบ้านตุ๊กตาเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมโดยที่การ์ดใบนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด2เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ที่ 1 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับคือเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาที่พลังโจมตีหรือพลังป้องกันเป็นศูนย์นะครับผมเลือกจากสุสานของเรา 1 ตัว โดยพอเราเลือกเสร็จแล้วให้เอามอนสเตอร์ชื่อนั้นจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษนะครับไม่ใช่การอัญเชิญจากสุสานนะแค่เอาตัวที่ชื่อเดียวกันอัญเชิญจาก deck มาประมาณนั้นครับแล้วทีนี้มอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับมันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดแล้วก็เลเวล 6 ด้วยเนาะโดยถ้าเกิดว่าตอนที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้บน field ของเรามี Princess Cologne อยู่นะครับเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์จากสุสานของเราได้ถึง 2 ตัวเลย ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จากใน deck ของเราได้ 2 ตัวเลยนะและเอฟเฟกต์ต่อมาของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตี เราสามารถเลือกคุณปู่เดเมโตที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัวนั้นนะครับผมแล้วทีนี้เอาคุณปู่เดเมโตไปเป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับ Princess Cologne แล้วก็ทำให้ Battle Phase ของเธอนั้นจบลงในทันทีครับก็เป็นการกำหนดตัวมอนสเตอร์ชัดเจนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็ส่งผลค่อนข้างดีนะครับทำให้ Battle Phase จบลงในการต่อสู้นั้นไปก่อนได้ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดของ Doll Monster ทั้งหลายนะครับผมมีความเชื่อมโยงกันทั้งหมดทั้งมวลเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบว่า Doll Monster Princess Cologne หรือกระทั่งคุณปู่เดเมนโตที่เล่าให้ฟังไปนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมน่าจะคุ้นเคยกับการได้ยินชื่อมอนสเตอร์ซ้ำๆกันนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของพวกมันก็โยงกันไปโยงกันมาจริงๆเนาะกระทั่งการ์ดเวทมนต์2ใบที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับใครที่เคยเล่นการ์ดใบนี้รู้จักการ์ดเหล่านี้นะครับมีเอฟเฟกต์อะไรมีการเชื่อมโยงว่าเอาไปเล่นในซีรีส์นู้นซีรีส์นี้ยังไงดีกว่าก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ